สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ คลิปความรักมาแล้วนะจ๊ะ ประจำเดือนตุลาคม 2564 เพื่อนๆดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะคะ แต่การทำนายพยากรณ์แบบนี้ไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะ เรื่องราวเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ค่ะทำใจให้สบายๆในการชมคลิปนะคะ อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์ที่ ID 5166963 ชอบคลิปนี้ฝากแชร์ด้วยนะคะเข้ามาดูกันใหม่แล้วขอกำลังใจให้เก๋สักนิดนึงนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้กันด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ เอาละค่ะ เข้าเรื่องของเรากันเลยนะจ๊ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราดูซิว่าพลังงานในช่วงที่เห็นในช่วงนี้นะคะ ตุลาคมมีสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ เห็นถึงสิ่งที่เห็นนะช่วงนี้ต้องบอกว่าตัวตนของคุณนะคะ ค่อนข้างจะเด็ดขาดมากทีเดียวนะคะ ตัดสินใจอะไรก็เด็ดขาดค่ะ มีความเด็ดขาดเกิดขึ้นมากๆนะคะไพ่ราชินีถือดาบนะ มีความเป็นตัวของตัวเองมากเลยนะคะ แต่เป็นการเป็นตัวของตัวเองที่มีทั้งเหตุและผลควบคู่กำกับไปด้วยนะคะ มีความเด็ดเดี่ยวค่ะรวมทั้งนะคะมีความกล้าหาญนะคะ ก็มีการคิดตัดสินใจการไตร่ตรองอะไรหลาย ๆ อย่าง คือเหมือนกับได้บวกลบจิตใจมาแล้วล่ะ ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่มันไม่เป็นผลดีหรือไม่เป็นประโยชน์กับตัวตนของคุณเนี่ยคุณก็พร้อมที่จะตัดแล้วก็จัดการไป เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่จิตใจเข้มแข็งนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่มีพลังของความเป็นนักสู้นะคะ มีพลังบวกที่เหมือนกับจะไม่ปล่อยอะไรที่มันไม่เข้าที่เข้าทางให้มันเป็นอย่างนั้นอีกแล้วนะคะ เหมือนจะเอาจริงจังหรือว่าเด็ดขาดกับความคิดของตัวเองนะ ที่ผ่านมานะคะก็คือตัวตนของคุณเลยนะคะ Queen of Pentacles นะ คุณเองเนี่ยค่อนข้างนะคะเหมือนกับพยายามนะคะที่จะทำทุกอย่างเนี่ยในเรื่องราวของโดยเฉพาะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนี่ยให้เป็นไปในแบบแฟร์ๆนะคะ เหมือนคุณก็จะแบบ ไม่ไป จุกจิกจู้จี้กับใครคนนั้นของคุณนะคะ กับเขาคนนั้นนะ เหมือนคุณเองก็พยายามอยู่ในพื้นที่ของคุณนะคะ ไม่ไปไล่จี้ไล่เช็ค ไม่ไปเรื่องมาก ไม่ไปนู่นนี่นั่น ไม่ไปทำตัวอะไรให้ทำให้เหมือนเขารำคาญนะพยายามเลยนะคะ เหมือนเราจะเป็นคนอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะ ไม่ไปล่วงล้ำพื้นที่ส่วนตัว โทรศัพท์หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่เคยเช็ค ไม่เคยวุ่นวายนะคะ คือเหมือนกับเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นตลอดเลยนะคะ แล้วก็พยายามจะ balance ตรงนี้ในเรื่องราวของความรักให้มันดีที่สุดในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะ เหมือนคุณเองจะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นไปในแบบเหมือนเราจะรักกันแบบผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เราจะไม่เยอะเราจะไม่เรื่องมากนะ แล้วก็จะไม่ทำอะไรให้เหมือนกับฝั่งนั้นรู้สึกว่าอึดอัดหรือขาดพื้นที่ส่วนตัว บางครั้งตัวตนของคุณก็อาจจะบางทีก็เสียอะไรบางอย่างไป แต่เหมือนก็อ่ะหยวนๆน่ะแฟร์ๆกันไป คุณก็จะไม่ทำแบบนั้นนะ มันก็เลยอาจจะมีร่องรอยนะคะเขาเรียกว่าความเจ็บปวดนะในหลากหลายเลเวลที่คุณเผชิญอยู่นะคะเพราะมันมีไพ่5เหรียญนะคะเหมือนกับที่ผ่านมาในความสัมพันธ์เนี่ยเหมือนคุณพยายามบอกตัวเองว่าคุณเข้าใจคุณรับได้คุณโอเคนะแต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้โอเคก็ได้นะคะมันอาจจะทำให้คุณสูญเสียความเป็นตัวตนต้องเข้าใจในสิ่งบางอย่างที่ไม่เข้าใจบางอย่างในความสัมพันธ์ที่คุณคิดว่าแฟร์มันก็อาจจะไม่แฟร์ก็ได้นะ คือบางทีบางคนรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะมีแฟนมีความรักแต่ทำไมเหมือนไม่มีเหมือนถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวนะแล้วต้องพยายามเป็นเข้าใจในทุกๆอย่างความเจ็บปวดของคุณเก๋ว่าไพ่5เหรียญมันก็อาจจะมีหลากหลายเลเวลมาเจ็บมากเจ็บน้อยนะคะ มีความเจ็บปวดซุกซ่อนอยู่แน่นอนนะคะบางคนมันอาจจะซ้ำร้ายบางท่านบางคนอาจจะมีการเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกับบุคคลอื่นๆเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้ที่มาแย่ง ความสำคัญของเราไปนะอาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือเกิดขึ้นจากฝั่งตรงข้ามคุณก็ได้นะคะต้องบอกก่อนนะพลังงานแบบนี้นะ แล้วก็มันก็เลยทำให้ บางทีอาจจะเกิดขึ้นจากตัวคุณก็ได้ที่อาจจะมีใครบางคนเข้ามาสนใจเรานะคะทำให้เราไม่ได้สนใจอีกฝั่งหนึ่ง ของเดิมของเราหรือว่าตัวของเขาเองที่อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปที่ทำให้มันมีความห่างเหินอะไรกันเกิดขึ้นนะคะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ความรักเนี่ยมันดูเหมือนค่อนข้างจะมีเหมือนภายนอกมันดูเหมือนไม่เหนื่อยภายนอกเหมือนมันไม่มีปัญหาแต่ภายในเหมือนจริงๆในความสัมพันธ์มันเหมือนมีการซุกซ่อนปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ที่มันเหมือนไม่เคยเคลียร์กันถูกจุดนะคะ ก็ อยู่ดีๆมันอาจจะมีเรื่องราวของเป็นไพ่8ถ้วยนะคือห่างๆกันไปค่ะมีคนเดินออกไปจากความสัมพันธ์ตัวคุณเองก็ได้นะหรือจะฝั่งตรงข้ามคุณก็ได้หรือความสัมพันธ์ที่มันดูเหมือนมีระยะห่างนะคะระยะห่างไปเรื่อยๆนะแล้วก็ เขาเรียกว่า มีความไม่เข้าใจกันซ่อนอยู่ในเรื่องราวตรงนั้นนะคะ ถามว่าคุณทุกข์ไหมก็ทุกข์อยู่นะในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะ แต่ถามว่ามันไม่ใช่จะเป็นอย่างนี้ตลอดไปนะคะก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เห็นตอนนี้ในนั่นอาจจะเป็น part อดีตที่คุณผ่านมา แต่สิ่งที่เห็นตอนนี้เกี่ยวว่ามันมีทั้งไพ่2ถ้วยแล้วก็ ไพ่6ไม้นะคะมันน่าจะเป็นเรื่องราวของนับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยคุณอาจจะได้เจอสิ่งที่เป็น moment ที่เรียกว่าความสุขสำหรับตัวคุณด้วยก็ได้นะ บางคนนี่ถ้าไม่มีใครมานานนะคะอยู่โสดอยู่โดดเดี่ยวมานาน อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณอาจจะเจอใครบางคนที่คุณรู้สึกว่าถูกชะตาต้องใจอยู่ด้วยก็ได้นะเพราะไพ่2ถ้วยมันเป็นไพ่เรื่องราวของความรักอะค่ะความรักนะคะเรื่องราวของความรู้สึกดีๆถ้าตอนนี้คุณเป็นคนโสดคุณก็อาจจะเจอใครที่รู้สึกว่าได้มาคุยกันแลกเปลี่ยน relationship กันก็ได้ หรือไพ่2ถ้วยเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องราวของคนที่เคยเลิกลากันไปด้วยก็ได้นะคะเลิกลากันไปห่างกันไปนะคะก็อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่จะกลับเข้ามาในวงชีวิตของคุณด้วยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ พอไพ่6ไม้เนี่ยก็เป็นอาจเป็นไพ่ของเรื่องราวของเขาเรียกว่าความรักข่าวดีนะคะข่าวคราวนะคะหรือแม้กระทั่งคำตอบที่ดีในเรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่างที่ตอนนี้ถ้าคุณไม่มีใครคุณก็มีสิทธิ์ที่จะพบใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาได้นะแต่ถ้าอาจจะเป็นเรื่องราวของพลังงานของคนที่เลิกลากันไป อาจจะมีการหมุนวนกลับเข้ามาด้วยก็ได้นะคะคุณเองอาจจะได้รับข้อมูลข่าวสารข่าวคราวของเขาที่จะกลับเข้ามานะในเรื่องราวของความสัมพันธ์ค่ะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวตนของคุณเองเนี่ยในช่วงเวลานี้นะคะช่วงเวลาณปัจจุบันนี้ตัวตนของคุณเองก็คือคุณอยู่ได้กับความสุขของตัวเองแล้วนะคุณสร้างความสุขให้กับตัวเองแล้วนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะมามีการงานการเงินที่ดีนะคะมาใส่ใจตรงนี้นะคะเหมือนกับมาทดแทนบางสิ่งที่มันเคยขาดหายไปนะคือมันเอาพลังงานมาใส่ตรงนี้ดังนั้นช่วงนี้เองเนี่ยการกลับมาของใครบางคนเนี่ยเกี่ยวว่าคุณเองก็ไม่ได้เหมือนกับยังไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่กับสถานการณ์ตรงนี้นะคะคุณเองก็เหมือนกับว่าถ้าใครคนเก่าๆหรือใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาหาคุณตอนนี้นะคะสำหรับคนที่ไม่มีใครเนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณก็ไม่ได้เหมือนกับวิดีใจเต็มร้อยนะที่ว่าช่วงเวลานี้ฉันมีใครเข้ามาเหมือนคุณเองรู้สึกว่าณปัจจุบันนี้คุณเซตชีวิตได้เต็มที่แล้วคุณเซตอยู่ตัวกับชีวิตแล้วคุณสามารถสู้กับความเหงาอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะเข้มแข็งด้วยตัวตนของคุณเอง ทำอะไรด้วยตัวเองได้หมดแล้วเนี่ยบางทีการที่มีใครเข้ามาในช่วงเวลานี้มันก็ไม่ได้เหมือนกับไม่ได้ทำให้คุณดีใจตลอดนะหรือว่าทำให้คุณรู้สึกกระดี้กระด้าหรือรู้สึกตื่นเต้นมากเหมือนที่ผ่านมาแล้วคุณเองกลับรู้สึกว่าอาจจะต้องเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ต้องดูนะคะผู้คนที่เข้ามาในวงชีวิตของคุณด้วยนะว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็จะ เขาเรียกว่าจะพิสูจน์ตัวเองได้แค่ไหนนะคะคุณเองจะไม่รีบร้อนในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะเพราะมันมีไพ่ Wheel of Fortune ค่ะคุณจะค่อยๆดูค่อยๆคิดนะคะค่อยๆพิจารณาค่อยๆเลือกสรรโดยเฉพาะสายคนเก่าที่วนกลับมาเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าช่วงนี้คุณเองค่อนข้างจะคิดมากคิดเยอะสักทีเดียวนะคะคุณจะไม่ตัดสินใจอะไรเร็วๆแล้วนะเพราะคุณก็คิดว่าถ้าครั้งหนึ่งมีใครคนหนึ่งเคยทิ้งเราไปหรือห่างหายจากเราไปนะคะโดยไม่ให้คำตอบไม่ให้เหตุผลและอยู่ดีๆกลับมาเนี่ยคุณเองก็ไม่ได้เชื่ออารมณ์ตรงนั้นนะคะกลับเหมือนกับต้องเฝ้ามองแล้วต้องให้อีกฝั่งหนึ่งพิสูจน์ตัวตนหลายๆอย่าง ถามว่าจริงๆแล้วในช่วงเวลานี้นะคะคุณเองค่อนข้างให้อภัยกับผู้คนนะคะไพ่หน้าพระเกิดขึ้นใช้สติปล่อยวางให้อภัยอโหสิกรรมไปแล้วนะความโกรธความเกลียดความเจ็บช้ำที่เคยมีเนี่ยคุณเหมือนกับคุณปล่อยผ่านไปแล้วล่ะคุณไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดแล้วอาจจะอโหสิกรรมให้แล้วให้อภัยแล้วด้วยซ้ำนะแต่ว่าไม่ได้แปลว่าให้อภัยจะต้องกลับไปดีกันเลยทีเดียวคุณเหมือนกับว่าคุณขอดูก่อนนะเหมือนขอดูก่อนนะถ้าเกิดพี่พวกพลังงานเก่าๆที่กลับมาคนเก่าๆที่กลับมาคุณเองก็ต้องดูความเพียรพยายามของเขาตรงนั้นพอสมควรนะคะเพราะว่าตัวตนของคุณก็ยังรู้สึกว่าใช่คุณไม่โกรธแล้วคุณให้อภัยแล้วแต่คุณก็อาจจะยังมีความจำอยู่นะว่าใครคนใดคนหนึ่งถ้าเคยทำอะไรให้คุณเจ็บช้ำเนี่ยคุณก็เหมือนกับไม่อยากเอาตัวเองลงไปเล่นกับสถานการณ์ตรงนั้นนะคะคือถ้าการกลับมาของใครคนใดคนหนึ่งตอนนี้เขาต้องเพียรเป็น 2-3 เท่าทีเดียวนะเพื่อพิสูจน์ตัวเองนะคะในหลากหลายรูปแบบนะ แต่ไพ่ใบปิดของคุณนะคะมีไพ่พลังงานของ The World นะคะเก๋ว่ามันเป็นเรื่องราวของความสุขนะคะที่จะเกิดขึ้นกับชาวกันค่ะก็อาจจะเป็นการความสุขการเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆสำหรับตัวตนของคุณเองก็ได้นะคะเหมือนกับคุณเองก็พร้อมแล้วล่ะตอนนี้ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงนะคะคุณพร้อมที่จะเผชิญในทุกๆอย่างจะอยู่คนเดียวก็อยู่คนเดียวได้แบบมีความสุขนะคะหรือถ้าใครจะขอโอกาสจากคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นคนใหม่ๆในเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาสำหรับคนที่ไม่มีใครเลยหรือแม้กระทั่งบางคนช่วงนี้มีคนเก่าเข้ามาด้วยนะคะคนที่ห่างหายกันไปคนที่เคยเลิกลากับเราไปจะกลับเข้ามาคุณก็ไม่ได้ปิดกั้นโอกาสนะคะแต่เหมือนกับทุกอย่างเนี่ยมันต้องให้เวลาในการพิสูจน์อย่างหนักทีเดียวค่ะนะช่วงนี้จะไม่รีบร้อนอีกแล้วนะคะในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะค่อยๆดูค่อยๆเลือกค่อยๆสรรนะคะเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวตนของคุณเองค่ะแต่ไพ่ของความสุขไพ่แห่งข่าวดีนะคะไพ่แห่งชัยชนะเกิดขึ้นกับชาวกันเก๋ว่าทางเลือกทางนี้น่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่คุณเลือกสรรสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวตนของคุณเองนะ ตุลาคมมันอาจจะยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปเป็นรอยเท่าไหร่แต่อาจจะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะทางออกที่ดีการคลี่คลายที่ดีกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับตัวตนของคุณค่ะ หลายท่านหลายคนที่ยังไม่มีใครนะคะแบบโสดมานานช่วงนี้บอกเลยนะจักรวาลเปิดทางนะคะอาจจะทำให้คุณได้พบกับใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่ามาแบบปุ๊บปั๊บมาแบบที่คุณไม่ต้องตามหาแต่เขาเป็นฝ่ายที่อยากจะเข้ามาพูดมาคุยกับเรานะมาทักทายเราด้วยค่ะหรือถ้าช่วงนี้ตุลาคมอาจจะไม่เจอสักทีเดียวก็ยังมีสิ่งดีๆที่จะรอคุณอยู่ในภายภาคหน้าแต่บอกเลยนะคะชาวกันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะช่วงนี้ค่อนข้างจะมีความสุขกับตัวตนสิ่งที่เป็นด้วยนะคะงานการก็ค่อนข้างจะมั่นคงแล้วนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยจะรออะไรในเรื่องของการงานการเปลี่ยนแปลงการขยับขยายเก๋ว่าช่วงตุลาคมถือเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ดีๆสำหรับตัวตนของคุณได้นะน่าจะจัดระบบระเบียบชีวิตในด้านอื่นๆของชีวิตให้เข้าที่เข้าทางมากขึ้นค่ะ เอาละค่ะทีนี้เราลองมาดูตัวตนของเขาคนนั้นดูนะคะตัวตนของเขาคนนั้นสำหรับใครที่ถามว่าอ้าวถ้าตอนนี้ไม่มีใครเนี่ยที่บอกว่ามีช่องทางที่จะเจอผู้คนเนี่ยอันนี้เจอได้นะคะอาจจะเกิดจากการติดต่อประสานงานการเข้าสังคมต่างๆนะตุลาคมมันอาจจะทำเป็นช่วงเวลาที่ปลดล็อกในหลายๆอย่างได้เดินทางได้พบเจอผู้คนนะคะไม่ต้อง work from home ตลอดเวลาก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้เจอนะคะในเรื่องราวของคนใหม่ๆเข้ามาได้เช่นเดียวกันค่ะ เอาล่ะ พลังงานของการอธิษฐานนะคะก็เป็นส่วนสำคัญหนึ่งสำหรับชาวกันด้วยนะคะต้องบอกว่าพลังงานของบุญกุศลนะคะพลังงานของการอธิษฐานขอพรจากเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพที่เรานับถือนะคะก็อาจจะเป็นช่วยหนึ่งที่จะส่งให้เราได้พบเจอคนที่ดีคนที่เหมาะสมกับเราศีลเสมอกับเรานะคะเข้ามาได้ด้วยเขาเป็นการเขาเรียกว่าบุญกุศลเกาะเกี่ยวนำพาทำให้เราจะเจอใครคนนั้นได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะทีนี้เราลองมาดูตัวตนของเขาคนนั้นดูนะคะว่าตัวตนของเขาคนนั้นนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะอยากจะสื่อสารอะไรไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะบอกด้วยนะคะ มีไพ่5เหรียญนะคะ มีไพ่10ดาบ มีไพ่ Hermit นะคะ มีไพ่ Prince of Swords มีไพ่4เหรียญนะคะ แล้วไพ่6ถ้วย ดูจากรูปการแล้วน่าจะเป็นพลังงานของคนเก่าๆของคุณด้วยนะคะที่เข้ามานะ ช่วงนี้บอกเลยนะคะว่าหลังจากที่ห่างหายเงียบกันไปนาน ไม่รู้ว่าเขาไปเจออะไรบางอย่างมาหรือเปล่า บททดสอบบทชีวิตนะคะ หรือการทดสอบอะไรบางอย่างในชีวิตเขาที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาก็แย่พอสมควรนะ มีความเครียดนะคะ มีความทุกข์นะคะ หรือแบกรับอะไรมาหลายๆอย่างนะคะ อาจจะเรียกว่าบทเรียนอะไรบางอย่างสำหรับตัวตนของเขาด้วยก็ได้นะ เขาเองตอนนี้นะคะก็บอกเลยว่าไม่ได้มีความสุขนะคะ มีไพ่5เหรียญเกิดขึ้นนะคะ โดดเดี่ยวอ้างว้างพอสมควรทีเดียวนะคะ แล้วก็ค่อนข้างเจ็บปวด มานะ ไม่ว่าจะเป็นเจ็บที่จบที่เลิกจากเราไป หรือไปเจออะไรบางอย่างมา เหมือนเขาไปเจอบทเรียนอะไรบางอย่างมาด้วยนะคะทำให้เขารู้สึกว่าบางทีเนี่ยช่วงนี้เองเนี่ย เขาได้กลับมาไตร่ตรองพิจารณาในหลากหลายรูปแบบนะ พิจารณาหลายๆอย่าง บางทีบทเรียนบางอย่างอาจจะสอนทำให้เขานึกถึงเราด้วยก็ได้นะคะ ช่วงนี้เองเห็นว่าเขาก็อยากจะกลับมาสานสัมพันธ์บางอย่างอะไรกับคุณนะ มีไพ่6ถ้วยขึ้น แต่ตัวเขาเองก็ยังกลัวในเรื่องราวของอารมณ์นะคะ แม้กระทั่งคนมันเคยมีปมต่อกัน การทะเลาะเบาะแว้ง เขาอาจจะทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณเจ็บ หรือตัวคุณเอง หรือตัวเขาเองนะคะ ประทานโทษอาจจะรู้ข้อผิดพลาดอะไรของเขาบางอย่างนะคะ ที่เขาจะต้องจัดสรรจัดการแก้ไขในตัวตนของเขา เขาจะต้องจัดการเคลียร์ในเรื่องราวของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ให้ดีก่อน ให้เสถียรก่อนนะ แต่เก๋ว่าเขาเองก็เหมือนอยากจะกลับมานะคะ ทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันดีขึ้น แต่เขาก็ไม่ค่อยมั่นใจนะคะ เพราะเขาดูแล้วคุณดูนิ่งมากนะคะ เขาก็ไม่รู้ว่าโอกาสที่จะได้รับจากคุณมันมีน้อยแค่ไหนนะ แต่ก็เหมือนกับคิดๆอยู่แล้วว่าอยากจะทำให้เรื่องราวเก่าๆมันกลับมาดีขึ้นนะคะ ช่วงนี้ก็เลยดูว่าเขาก็ดูเศร้าๆเหงาๆนะคะ และอยู่ในพื้นที่ของตัวเองพอสมควร ไม่ค่อยแฮปปี้กับชีวิตในหลายๆเรื่องค่ะ เขาอาจจะเจอบททดสอบชีวิตนะคะ อาจจะเจอความเครียดทั้งเรื่องเศรษฐกิจการงานการเงินหลายอย่างรุมเร้าเขานะ บอกเลยว่าก็สะบักสะบอมพอสมควรนะคะ ช่วงนี้เหมือนอยู่ดีมาคิดถึงเราอะคิดถึงที่ที่เคยเป็น safe zone ของเขา ที่ที่เคยเป็นอบอุ่นทางใจของเขา นะ แล้วก็เหมือนอยากจะกลับเข้ามาในวงจรนั้นอีกนะ เอาละค่ะ ทีนี้เราลองมาดูภาพรวมความสัมพันธ์นะคะ ว่าภาพรวมความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะไพ่ช่วยบอกด้วยค่ะ มีไพ่4ดาบนะคะ มีไพ่4ไม้ มีไพ่ Devil ค่ะ 2เหรียญนะจ๊ะ แล้วก็ Ace of Cup Wheel of Fortune ค่ะ น่าจะเป็น2ใบนี้เป็นพลังงานของคุณมากๆนะคะ คือตอนนี้เก๋ว่าคุณนิ่งแล้ว คุณเสถียรแล้ว คุณมีที่มั่นที่ดีแล้วสำหรับตัวตนของคุณนะคะ ชาวกันย์ คุณรู้สึก happy กับสิ่งที่คุณเป็นนะคะ คุณผ่านจุดที่ยุ่งยากมาได้แล้ว คุณก็รู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่าการอยู่นิ่งๆ มันจะทำให้ฉันไม่เจ็บปวดอีกนะคะ แต่ว่าถามว่ามันมีไพ่ Devil นะคะ บางทีมันยังมีเรื่องราวของความ ไพ่ Devil ก็เหมือนกับเป็นความผูกพันกันรูปแบบนึงนะคะ จะเรียกว่าเป็นบุญหรือเป็นกรรมก็ไม่รู้นะ แต่เหมือนกับบางทีจะตัดออกไปเลย ก็ยังมีความห่วงหาอาทรกันอยู่ด้วยนะคะ ก็ใช่ว่าจะ จะแบบตัดกันออกไปได้ซะทีเดียวมันยังมีหรือเป็นไพ่ในลักษณะของความกล้าๆกลัวๆอยู่ก็ได้นะกลัวในเรื่องราวเก่าๆปมเดิมๆหรือมีอะไรที่ยังปิดๆบังๆซ่อนๆเร้นๆไหมมันมีความกลัวตรงนี้อยู่นะคะมันก็ต้องมีไพ่เคลียร์อะไรที่มันเป็นปมอะไรในใจกันให้มันกระจ่างไปก่อนนะคะหรือยังมีใครบางคนยังทำอะไรไม่ชอบมาพากลยังมีอะไรซุกๆซ่อนๆอยู่นะคะมีเรื่องราวของตรงนี้อยู่ด้วยก็ได้นะ ทีนี้ต้องบอกว่านะคะช่วงนี้เองอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ยังอารมณ์ก็ยังรู้สึกว่ายังไม่เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องการตัดสินใจว่าจะไปในทิศทางไหนนะคะจะตัดกันไปเลยก็ยังมีความห่วงหาอาทรหรือแอบจะมีความคิดถึงกันอยู่แต่พอจะให้กลับไปเริ่มต้นใหม่กัน 100% ก็ยังมีความกลัวอยู่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะหรือแม้กระทั่งกับคนใหม่ๆที่เข้ามานะคะในวงชีวิตของชาวกันย์สำหรับคนที่คุณมีคนใหม่ๆเข้ามาช่วงนี้เองคุณก็เหมือนกับมีอดีตบางอย่างสอนใจคุณนะก็ทำให้คุณยังไม่กล้าที่จะผลีผลามในทุกของความสัมพันธ์เหมือนไพ่ Wheel of Fortune น่ะคือพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่แต่ทุกอย่างคงต้องให้เวลาพิสูจน์กันนานทีเดียวค่ะไม่ว่าจะดูกันหลายๆอย่างการคุยการศึกษาดูใจเหมือน restart กันใหม่ในทุกๆคนที่เข้ามาในชีวิตเริ่มต้นสังเกตสังกาค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ดูกันไปนะใครที่ทนเหมือนว่าทนพิสูจน์ตัวเองอยู่ได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ยัง พอที่จะ เหมือนต้องใช้เวลาในบทพิสูจน์ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะไม่รีบแล้วอ่ะเพราะรีบไปมันก็ไม่มีอะไรดีหรือถ้าตอนนี้คุณดูใครอยู่นะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกคุณดูเหมือนคุณก็จะใช้เวลาในการตัดสินใจในทุกๆแบบอะค่ะ นี่ต้องบอกว่าในช่วงเวลานี้นะคะชาวกันย์ค่อนข้างในเดือนตุลาคมเนี่ยโดยภาพรวมของพลังงานของไพ่คุณค่อนข้างเสถียรในตำแหน่งที่คุณอยู่อะดังนั้น คุณก็เองรู้สึกว่าฉันจะไม่รีบร้อนกับทุกๆอย่างแต่สิ่งที่โฟกัสที่สุดก็คือชีวิตของตัวเองการงานการเงินเหมือนจะทำตรงนี้ให้มันดีที่สุดอะค่ะ เอาละค่ะทีนี้เราลองมาฟังคำแนะนำจาก Oracle ดูนะคะมีคำแนะนำอะไรให้กับชาวกันย์บ้างค่ะ มีไพ่ Let Go of Control Issue นะคะแล้วก็ Chemistry ค่ะช่วงนี้บอกเลยนะคะ คุณรู้สึกว่าพลังงานอะไรก็แล้วแต่ที่เคยควบคุมคุณทำให้คุณไม่เป็นตัวของตัวเองทำให้คุณทุกข์ทำให้คุณไม่มีความสุขอ่ะคุณก็เหมือนกับไม่อยากให้พลังงานเหล่านี้เข้ามาควบคุมตัวคุณอีกแล้วนะคะคุณอยากจะเป็นตัวเองอยากทำอะไรที่เป็นตัวตนของตัวเองนะเพราะว่าเหมือนคุณเองอาจจะเคยผ่านเรื่องราวตรงนี้มาแล้วรู้สึกว่ามันทำให้คุณเหนื่อยมากจนเกินไปค่ะ Chemistry นะคะก็อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่จักรวาลกำลังจะเปิดทางนะคะให้คุณได้พบคนที่เป็นเคมีของคุณจริงๆนะคะคนที่เข้ากับคุณได้จริงๆนะคะคนที่เป็นเขาเรียกเหมือนจิ๊กซอว์ที่หายไปของเรานะมาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะคือเขาเข้ามา แล้วคนคนนี้จะต้องเป็นคนที่รับในตัวตนของคุณได้นะคะแชร์ลิงกันจริงๆนะคะไม่ใช่เข้ามาเพื่อมาเปลี่ยนคุณมาควบคุมคุณมาทำให้คุณเป็นคนอื่นนะก็ต้องบอกว่า น่าจะมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับคุณได้นะคะกงล้อของโชคชะตานะคะเวลาจะจัดสรรคนคนนี้มาให้สำหรับตัวตนของคุณค่ะแล้วคุณเองจะบอกตอบใจของคุณเองได้เลยนะว่าคนใครคือคนไหนใจของคุณจะบอกเองค่ะว่าเขาจะเป็นคนที่ทำให้คุณอยู่ด้วยแล้วไม่อึดอัดแล้วก็มีความสุขค่ะ นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะจ๊ะประจำเดือนตุลาคมนี้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ